สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินทำเลสวย บรรยากาศดีมากมาแนะนำครับ รหัสทรัพย์ PCR2557 ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ซึ่งหลายคนคงคุ้นกับคำขวัญของอำเภอเวียงแก่นที่ว่า เจ้าหลวงเวียงแก่น ชายแดนไทยลาว น้ำงาวพราวใส ผาใดเด่นดัง ผาตั้งเด่นนาน ภูชี้ฟ้าสูงตระหง่าน ส้มโอหวานรสดี และที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์คำขวัญนี้ได้ครบทุกอย่างเลยครับ จุดเด่นของแปลงนี้นะครับ ที่ดินอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแก่งผาใดเพียงประมาณ 100 เมตรเท่านั้น และยังติดถนนลาดยางรถเข้าออกสะดวก ได้บรรยากาศธรรมชาติแท้ๆ เงียบสงบ อากาศดี เหมาะกับการพักผ่อนมากครับ เนื้อที่มีทั้งหมด 6 ไร่ เป็นขนาดที่กำลังพอดี เหมาะสำหรับทำโฮมสเตย์หรือที่พักนักท่องเที่ยว บ้านพักตากอากาศ บ้านสวน หรือซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สินในอนาคต เรื่องสาธารณูปโภคก็พร้อมครับ มีไฟฟ้าหน้าทำเลแล้ว เดินทางง่ายไม่เปลี่ยว ทำเลใกล้แหล่งท่องเที่ยวและชายแดน สร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้แน่นอน ราคาขายเหมายกแปลงเพียง 480,000 บาทเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ขอย้ำว่าเป็นราคาเน็ตสุดๆแล้ว ถ้าเทียบกับวิว ทำเล และศักยภาพของพื้นที่ถือว่าคุ้มมากครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านห้วยลึก ตำบลม่วงยาย อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินที่ตรงกับคำว่าธรรมชาติ วิวสวย ใกล้แหล่งท่องเที่ยว และราคายังเข้าถึงได้ แนะนำเลยครับว่าควรมาดูสถานที่จริง แล้วจะไม่ผิดหวังครับ สนใจนัดดูที่ดินติดต่อคุณหน่อย โทร 083 034 1692 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือโทรนัดดูพื้นที่จริงได้เลยครับ